ความรู้สึกของแม่ตอนนี้ ปิ่นเก็จมณีเผยความรู้สึกล่าสุด แท็กถึงลูกๆทั้งสามคน อ่านแล้วจุกอกเลย ยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากค่ะ สำหรับข่าวลือคู่รักดาราดังซุ่มเซ็นใบหย่า ซึ่งคู่ที่ถูกโยงในตอนนี้นั่นก็คือคู่ของเจเจตรินและปิ่นเก็จมณี ต่อมาทางด้านปิ่นก็ได้มีการโพสต์สตอรี่ ไอ จี หรือข้อความอยู่บ่อยๆ โดยชาวเน็ตก็ได้มีการตีความหมายออกไปหลากหลายค่ะ บางคนก็บอกว่าสาวปิ่นอาจจะมีเรื่องเศร้าอยู่ก็ได้ และล่าสุดค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิ่นเก็จมณีก็ได้โพสต์การ์ตูนใน ไอ จี Story อีกครั้งที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับใจอ่อนใจบางเลยทีเดียว เพราะเป็นการแท็กไปหาลูกชายทั้งสามคน น้องเจ้าขุน น้องเจ้านาย และน้องเจ้าสมุทร ซึ่งในโพสต์นี้ค่ะ เป็นการ์ตูนสามช่องที่มีข้อความเล็กๆเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ตอนนี้แม่อยากจะกอดลูกแน่นๆ แต่ทำไม่ได้ เลยขอส่งวิดีโอนี้ให้แทน ซึ่งสตอรี่นี้อาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดถึงของแม่ลูกที่มีต่อกัน อย่างที่ทราบกันดีว่าสามหนุ่มไม่ได้อยู่ที่ไทย ยังไงตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้ทั้งเจและปิ่น ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองจะดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ